สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยูฮู วันนี้อากาศดีนะคะ ป้าจะชวนเพื่อนๆไปเข้าถ้ำค่ะ เป็นเหมืองเก่านะคะ อยู่ที่เมืองเฟนประเทศเยอรมนีจ้า ใครพร้อมจะออกเดินทางกับป้าและลุงตามมาค่ะ ยูฮู ภายในถ้ำเราสามารถเข้าชมได้เป็นรอบๆนะคะ ไม่สามารถเข้าไปได้ด้วยตัวเองจะต้องมีไกด์หรือเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเท่านั้นค่ะ และเป็นที่น่าภูมิใจมากที่ภายในถ้ำนี้มีป้าและคุณเจ้าหน้าที่พร้อมเด็กๆเท่านั้นที่เดินได้อย่างสบายไม่ต้องก้มหัวให้เมื่อยนะคะ เนื่องมาจากความสูงของป้านั่นเองค่ะเพื่อนๆ <laughs> นอกจากพวกเราจะได้รับความรู้จากการอธิบายของเจ้าหน้าที่ภายในถ้ำแล้ว ยังมีการแสดงแสงสีเสียงเล็กๆน้อยๆค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้เราทราบพร้อมกับเปิดมือถือเพื่อบันทึกภาพค่ะเพื่อนๆ
ปะ กลัวไหม กลัวไหม Where we are ป๊าป๊าอยู่ที่ไหน
Bergwerk Fell.
ตามป้ามาค่ะเพื่อนๆ ดูซิเข้าไปกันหมดแล้ว ป้าก็ยังถ่ายคลิปอยู่ด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไปค่ะ เห็นแสงรำไรที่ปลายทางแล้วค่ะ เป็นทางออกนั่นเองค่ะเพื่อนๆ จบทริปวันนี้อย่างน่ารักนะคะ ส่วนป้าและลุงจะเดินอีกรอบหนึ่งด้านนอกค่ะเพื่อนๆ ใครยังไม่เหนื่อยไปกับป้ากันค่ะ Let's go เดินย้อนกลับมาบริเวณที่ซื้อตั๋วเพื่อเอาหมวกกันน็อกมาคืนนะคะ หมวกกันน็อกหรือหมวกกันกระแทกนั่นเองค่ะ และบริเวณที่ขายตั๋วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์เล็กๆให้เราได้เดินชมอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไปกันค่ะ พิพิธภัณฑ์หรือนิทรรศการบริเวณนี้นะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เดิน 10 นาที 15 นาทีก็หมดแล้วค่ะ บางคนอาจจะเดินสั้นกว่านั้น โดยเฉพาะป้านั่นเองค่ะ เพราะว่ามองผ่านๆ <laughs> ไร้สาระตามเคยค่ะเพื่อนๆ
Gibt es Vampire? Gibt es Vampire?
Vampire.
และนี่คือหน้าตาแวมไพร์ของเรานะคะ <laughs> อีกหนึ่งวันดีๆของเราก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ
ยุบยิบยุบยิบยุบยิบหมด
หลังจากที่ได้เข้าชมภายในถ้ำพร้อมประวัติความเป็นมา ป้าและลุงก็ได้เดินรอบๆบริเวณนั้นอีกหนึ่งรอบค่ะเพื่อนๆ วันเวลาดีๆหมดไปอย่างรวดเร็วอย่างที่บอกเอาไว้นะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งและกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งยู ขอบคุณค่ะ